สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดจะมาแนะนำนะครับ วิธีการจุดไม้ฟืนนะครับ การจุดไม้ฟืนนะครับ ปกติเราก็จุดกันเป็นทุกคนนะครับ เพราะว่าเกิดมาเราก็ต้องใช้ในการดำรงชีวิตอยู่แล้วนะครับ แต่แอดจะมีวิธีการวางฟืนนะครับ ให้ FC นะครับนำไปใช้แล้วก็จะได้ผลดีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ FC นะครับ เตรียมฟืนนะครับสองรุ่นนะครับ เพื่อทำการจุดนะครับ ก็มีรุ่นเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รุ่นใหญ่แบบนี้นะครับ เวลาตัดก็ประมาณ 3 นิ้วหรือ 4 นิ้วนะครับ ประมาณ 4 นิ้วครับ ให้เอาเท่ากับอันเวลาเฮาเอาวางเตาอั้งโล่เฮานะครับ แบบนี้นะครับ วางได้บ่ให้มันยาวนะครับ แบบนี้ วิธีการวางก็วางแบบนี้นะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วางขวางแบบนี้นะครับ สำหรับความสูงนั้นนะครับเฮากะกะระยะหม้อเฮานะครับ หรือว่าเวลาเฮาวางหม้อลงนะครับ มันจะพอดีนะครับแอดจะเอาแบบนี้พอดีนะครับ แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้นำไม้เล็กนะครับ วางลงไปในร่องกลางนะครับ แบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับเฮาก็นำขี้ไต้นะครับ หรือว่าเชื้อเพลิงนะครับ แอดก็ได้เอายางในรถนะครับ มาจุดเป็นเชื้อเพลิงนะครับ จุด พอติดนะครับ ก็ให้เฮาวางลงตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเฮาจุดฟืนก่อเตาหรือว่าก่อไฟนะครับทำอาหารเฮาจะบ่ค่อยพิถีพิถันในการวางฟืนนะครับเฮาจะวางในลักษณะแบบนี้แบบนี้ขวางกันไปขวางกันมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าแอดพบว่ามันมีปัญหานะครับ เวลาการลุกไหม้มันบ่ค่อยดีนะครับ วิธีนี้แอดได้นำมาใช้กับเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ ในการจุดเตาข้างล่างของเตา F5E นะครับ มันได้ผลดีมากๆเลยนะครับ วิธีการนี้นะครับแอดจะจุดไฟในลักษณะนี้ในการก่อฟืนนะครับ มันจะลุกดีนะครับ แล้วก็จะบ่มีการดับนะครับ จะรู้สึกว่าการลุกไหม้จะดีนะครับ เห็นบ่ แอดจุดแบบนี้นะครับ มันจะไหม้ไปตามขั้นตอนนะครับ จากไหม้เล็กแล้วก็ไปหาไหม้ใหญ่นะครับ จะติดง่ายนะครับ แบบนี้ ระยะนี้เป็นระยะลงนานะครับ ถ้าเฮาอยู่เถียงนาหรือว่าไปทำการเกษตร การลงนาปลูกข้าวนะครับ เฮาก็ได้มีโอกาสนะครับ ใช้ไม้ฟืนนะครับ จุดเตาทำอาหารนะครับ ก็ขอให้นำวิธีการนี้ลงไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ก็สามารถจุดติดได้เร็วนะครับ ก็ขอให้เฮาเตรียมฟืนนะครับ แบบนี้นะครับ ไว้หลายๆ นะครับ เวลาใช้เฮาก็ง่ายนะครับ นำมาใช้ได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าการลุกไหม้ก็จะดีแบบนี้นะครับ แล้วก็ฟืนนะครับ เท่านี้นะครับ สามารถปรุงอาหารได้เสร็จนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้หม้อต้มเฮาเดือดเร็วนะครับ แบบนี้ แต่ว่าขั้นตอนการตั้งหม้อนะครับ ก็ขอให้รอสักระยะหนึ่งนะครับ ดีกว่าเฮาจะวางหม้อเลยนะครับ เพราะว่าการวางหม้อจะเกิดให้อากาศนะครับ หมุนเวียนบ่ค่อยดีนะครับ ก็ขอให้รอจังหวะซะก่อนนะครับ ปกติแล้วเวลาเฮาวางหม้อ พอเฮาก่อไฟเสร็จจะวางเลยนะครับ จะบ่เป็นผลดีนะครับ แอดก็เลยแนะนำนะครับ ก็ขอให้เว้นระยะสักพักหนึ่งนะครับ แล้วจะดีกว่านะครับ เวลาเชื้อเพลิงอันน้อย เฮาก็เสริมเข้าไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ แบบนี้ จะบ่มีปัญหาเรื่องการดับนะครับ เพราะว่าเฮาวางฟืนถูกต้องตามหลักของอากาศนะครับ อากาศส่วนล่างนะครับก็โล่งนะครับ อากาศส่วนบนก็โล่ง ซ้ายขวา หน้าหลังนะครับ โล่งหมดนะครับ คล้ายๆ กับว่า 360 องศา อากาศจะเข้าตลอดนะครับ แบบนี้ จะเป็นผลดีมากๆ เลยนะครับ เวลาก่อฟืนครั้งต่อไปนะครับ ลองใช้วิธีนี้ของแอดเบิ่งนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งเล็กๆ น้อยๆ นะครับ สำหรับเคล็ดลับการวางฟืนนะครับ ว่าเฮาจะวางแบบใดให้ลุกดีนะครับ แอดก็ได้นำวิธีการมาฝากนะครับ แล้วก็มาแชร์นะครับ ก็ขอให้ลองนำไปใช้เบิ่งนะครับ ได้ผลดีนะครับ ตอนนี้ไฟก็ลุกไหม้ดีแล้ว ปกติแล้วนะครับ เฮาก่อไฟแต่ละครั้งนะครับ ถ้าเกิดมันบ่ลุกดีนะครับ หรือว่าติดนะครับ เฮาก็ต้องใช้อากาศซ่อย ก็คือเฮานำกระดาษหรือว่าพัดนะครับ มาพัด หรือว่าเฮาใช้เป่านะครับ แต่ว่าวิธีการนี้นะครับ ถ้าได้ติดแล้วก็ติดไปเลยนะครับ บ่มีการได้ใช้อุปกรณ์ที่นำมาพัดอากาศซ่อยนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่แอดบอกนะครับ ก็คืออากาศเขาสามารถเข้าได้รอบ 360 องศานะครับ รอบทิศทางนะครับ ต่อไปถ้าลุกไหม้ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะลุกแฮงกว่านี้นะครับ เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ แอดได้อัปเดตให้เบิ่งนะครับ ก็คือการลุกไหม้ของไม้ใหญ่นะครับ ก็คือไม้นี้นะครับ จะลุกไหม้ได้ดีมากๆ เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เวลาเราจะตั้งหม้อตั้งหยังนะ เราก็เริ่มตั้งได้เลยนะครับ แบบนี้ วางปุ๊บแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะบ่มีการดับนะครับ เพราะว่าการลุกไหม้ได้ดีแล้วนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ขอให้ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ถ้าเฮ็ดเบิ่งแล้วนะครับ จะรู้สึกว่าจะมีการข้อแตกต่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ